ราศีต่อไป ราศีตุล
อ่า
ราศีตุล
ราศีตุลค่ะ คือคนที่เกิดในช่วง สิบแปด ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ
อืม การงานสาม การเงิน ห้ามาแล้วมาแล้วอีกห้าแล้วความรัก ห้าไอ้ยา
ขออนุญาตย้ายไปอยู่ราศีตุลค่ะ
สุขภาพ ห้าหรือเปล่าสี่ครับสี่
อุ้ยตุลเจ๋งอ่ะ
อ่า
เจ๋งมาก
ตุลเนี่ยเป็นเป็นราศีที่ดวงดาวความรักเนี่ยเด่นมาก
สวยงาม อืม
จริงๆเราพูดมาตั้งแต่ต้นปี แต่ว่ามันจะยิ่งเด่นในช่วงครึ่งปีหลังเพราะว่าของเดิมเนี่ยพระราหูเข้าเรื่องความรัก
อืม
ของราศีตุลอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาอะไรกันมาเนี่ย ความชัดเจนในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะเกิดขึ้น
อ่า
นะดังนั้นความรักเนี่ยนาทีทองในราศีตุลครึ่งปีหลังเนี่ยโสดก็จะได้สละโสด คุยคุยกันอยู่จะจัดงานมั่นงานแต่งในครึ่งปีหลังนี้จะไปจัดปีหน้าอะไรเนี่ย นี่เป็นเรื่องที่เด่นที่สุด
อืม
เรื่องการเงินก็เป็นคู่แข่งกับราศีมีนเลยอ่านะครับ
อ่าห้าดาวเหมือนกัน
ห้าดาวเหมือนกันนะครับเพราะว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยดวงดาวการเงินราศีตุลค่อนข้างจะมีพลัง
โหลด
นะครับจากที่มีตัวช่วยอยู่แล้วเนี่ยนะครับมีดวงดาวตัวช่วยเข้ามาดวงดาวการเงินแข็งแรงใครที่จะติดขัดทำสัญญาขอสินเชื่อกู้ยืมเงินอะไรก็ตามเนี่ยเหมือนเครดิตก็ดี
อืม
นะครับการเงินก็ปังทั้งสองเรื่องนี้นะครับงานเนี่ยจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้แต่ว่าที่สามดาวเพราะว่ามันเป็นช่วงรอยต่อเหมือนกันก็เลยคงไว้ให้แค่สามก่อนเพราะว่าต้องรู้จักกันก่อน
อืม
คนที่มาทำกับเราใหม่เนี่ยอ่าเราบางทีดวงเราคนเดียวไม่พอ บางทีไอ้คนที่มามันดวงไม่มันไม่ได้ดีอย่างเงี้ยก็ก็เลยอ่ะให้ราศีตุลเนี่ยดูดูเอาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเป็นราศีที่มาแรงในช่วงครึ่งปีหลังนะ
อ่ะ
แรงมาก
ครับ แรงมากนะครับสำหรับราศีตุล
อืม ได้ห้าดาวถึงเอ่อสอง
สองหมวดเลย
สองสองหมวดสองเรื่องราวเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคสุดท้ายแล้วล่ะครับใช่ไหมฮะ
ราศีเมษค่ะ
ก็เหลือราศีเมษฝั่งโน้นเลยนะครับ
สิบสี่เมษายนนะคะ จนถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ
อ่าราศีสุดท้าย ห้าดาวเปิดมาปั๊บห้าดาวเลยนะฮะการงานครับ
อุ้ย ขออนุญาตย้ายไปอยู่ราศีเมษค่ะ
โอ้อ่าการเงินสี่ดาวครับใช้ได้เลยความรักล่ะครับ โอ้โหห้า แล้วมันจะห้าอีกไหมเนี่ย ฟึดสี่
อ่า
เมษดีสุด
ดีมือโอ้ไม่ดีดีสุดเลย
สุดเลยค่ะ เมษดี
อ่า
ใช
สุด
สุดเลย่นะครับเพราะนี่เป็นเป็นช่วงเวลาที่รอคอยของราศีเมษนะครับคือ
อืม อ่า
ใครราศีเมษเนี่ยงานก็จะพบกับความก้าวหน้าหรือใครที่อยากจะเปลี่ยนงานเริ่มงานใหม่ก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับผู้ใหญ่เมตตาเจ้านายช่วยเหลือนะครับส่งผลดีต่อเนื่องไปถึงในเรื่องของความรักอะไรด้วยนะการเงินความรักเนี่ยคือ
อื้อหือ อื้อหือ
คือจะเห็นว่า
ดีหมด
มันดีอ่าดีไปหมดการเงินอาจจะไม่ได้ห้าดาวร่ำรวยเหมือนราศีมีนเพราะว่าเขาเขาไม่ได้มีดวงดาวในเชิงโชคลาภเท่าไหร่
ดี อืม
ความรักก็เป็นจังหวะที่ชัดเจนนะครับใครที่เกิดราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าสิบสองปีนะดาวพฤหัสมันจะสว่างอย่างนี้สักครั้งหนึ่ง
โอ้โห
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครราศีนี้รอคอยคำตอบว่าเห็นอาจารย์พูดมาตั้งแต่ต้นปี
อ่ะ
อืม
มันยังไม่มาสักทีเนี่ยคืออย่างที่บอกคือมันพระราหูมันบังอยู่ แต่ครึ่งปีหลังหลังตุลาหลังสิบเจ็ดตุลาไปแล้วเนี่ยคุณเป็นราศีที่วาสนาดีมาก นะครับมีโอกาสแห่งความสำเร็จความก้าวหน้าถ้าคิดอะไรแล้วไม่ทำในครึ่งปีหลังนี้ไม่รู้ว่าตอนไหนนะ
อืม
อ่า
rare item มาก สรุปแล้วเหมือนว่ามันจะมีผลกระทบโดยเฉพาะในเดือนตุลา สรุปแล้วราศีไหนต้องระวังมากที่สุดครับในหกเดือนสุดท้ายเนี่ยฮะ
จริงๆที่เตือนเนี่ยจะเตือนราศีพฤษภก่อนคือจะบอกว่าที่เตือนพฤษภทำไมไม่เตือนมีน
อา
อืม
ทั้งๆที่มีนพระราหูเข้า
เออนั่นน่ะสิ
เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว สมัยก่อนเนี่ยใครราหูเข้าเนี่ย
อืม แย่เลยแย่
จะเป็นคนแรกที่ต้องโดนเตือนเพราะมันไม่มีทางออกให้พระราหูแต่เดี๋ยวนี้
อืม
อืม
โทรศัพท์มือถือเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องมี่
อาใช
อืมอืม
ออนไลน์อินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องที่ทุกคน
เข้าถึง
มี แล้วเนี่ยราหูมาเลยไม่ใช่ไม่ใช่ความน่ากังวลใจเหมือนสมัยก่อน
เออ
เพราะมันมีช่องทางให้ออก
อืม
แต่อย่างพฤษภที่เตือนเพราะว่ามันไม่มีตัวช่วยพฤษภเนี่ยต้องทำด้วยตัวเอง
อืม โอ้
ย้ำว่าที่เตือนคือเรื่องตัวช่วยน้อยเรื่องสุขภาพความแรงอุบัติเหตุมีปัญหา
อืม
นะครับดังนั้นราศีพฤษภเนี่ยช่วงปลายปีจะไปเที่ยวอะไรก็เอาที่มันแบบ safe safe หน่อย
เสพเสพ
อ่าไอ้แบบแบบกิจกรรมอะไรที่มันดู
เสี่ยงเสี่ยง
อ่าก็ก็ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ
อืม
ไม่ทันนะอ่า
แล้วถ้าอย่างงี้เราต้องไปมู หรือต้องไปเสริมดวงอะไรยังไงที่ไหนไหมคะ?
อืม
คือจริงๆเนี่ยพอในเดี๋ยวสักพักก็จะเข้าพรรษาเนี่ยนะครับคือปีนี้ก็อยากจะแนะนำเรื่องการเพราะว่าครึ่งปีหลังพระราหูมันเปลี่ยนนะครับพระราหูมันเป็นเงานะนั้นเนี่ยถ้าเรามีโอกาสในการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงสว่าง
อืม อืม
อืม
นะครับเพราะว่าเหมือนเวลาเราเจอเงาเราเปิดไฟให้มันสว่างสว่างเงามันก็จะ
อา
หายไปนะครับทำบุญด้วยแสงสว่างเนี่ยมีหลายหลายวิธีการนะครับโบราณก็บางคนก็จะชอบเติมน้ำมันตะเกียงบ้างบางคนชอบบริจาคค่าไฟบ้าง
อืม
บางคนบริจาคเทียนบริจาคหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แสงสว่างที่ดีที่สุดก็คือการทำบุญด้วยการให้ปัญญากับคนนะครับก็คือการทำบุญเรื่องการศึกษา
หลอดไฟ
มีอีกไหมคะที่แบบว่า อะ บางรา ราศี บางราศีก็ อุ๊ย ของฉันเนี่ย อะ สุขภาพ หนึ่ง สุขภาพ สอง หรือที่มันสามารถทำได้ทุกราศีเลยอะ
จริงๆเนี่ยบางคนก็อ่ะนอกจากเรื่องไปมูเรื่องการทำบุญแล้วเนี่ยบางคนก็เชื่อในเรื่องของตัวเลขเข้ามาอ่า
อา
โอ้เยอะมากนิยม
นะครับ จะเห็นว่าในชื่อของไลน์แต่ละคนเนี่ยจะไม่ได้จบด้วยชื่อแล้วจะมีเลขอะไรต่อท้ายอยู่อ่านะครับคือเราก็จะเห็นว่าศาสตร์ของตัวเลขเนี่ยมันมีมาเรียกว่าอยู่กับคู่กับสังคมไทยมาตลอดแล้ว
เออ อืม
นะครับแต่ว่าเอาจริงๆวันนี้เลขที่มันอยู่ติดตัวเราเนี่ยก็คือเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มือถือปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้แค่โทรทุกคนก็ทราบมันดีนะเราค้าขายร้านค้าธุรกิจเป็นเหมือนร้านเป็นออฟฟิศเราอันหนึ่งเวลาโอนเงินเข้าหาแพทเนี่ยบางทีก็โอนผ่านเบอร์มือถือ
ค่ะ ใช่ ได้เลย
บางครั้งเนี่ยเราก็จะกังวลว่าเอ๊ะไอเบอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันดีหรือว่าไม่ดีคือถ้าหากคุณไม่มั่นใจว่าเบอร์ที่เราใช้อยู่มันเป็นยังไงเนี่ยคุณสามารถไปเช็คนะที่ ดี แท็ก Shop ได้เลยนะเขาก็จะดูให้นะว่าไอ้เบอร์สิบตัวเนี่ยนะครับที่ที่เรามีในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันติดขัดเรื่องอะไรเราซีเรียสไหมถ้าอยากจะเปลี่ยนเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกหาเบอร์ที่เป็นเบอร์มงคลมาพร้อมๆกันได้เลยอ่
อืม อื
อื
า
ม
มแล้วมันจะแพงไหมครับถ้าเกิดว่าเราไปเลือกเบอร์ที่มันเป็นมงคลอะไรสำหรับสำหรับเรา
โอ้โหคือจะบอกว่าถ้าหากคุณมาเลือกที่ ดี แท็ก เนี่ยนะครับราคาไม่แพงครับเพราะว่าเขาไม่คิดค่าเบอร์อ่า
อ๋อ
ไม่คิดค่าเบอร์ไม่ต้องจ่ายแพงๆแบบเป็นหมื่นเป็นแสนเลยแน่นอนโทรศัพท์ก็จะมีเพียงแค่ค่าบริการรายเดือนที่เราใช้ค่าอินเทอร์เน็ตค่าโทรเท่านั้นเองครับคือบางคนบอกอาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางนะครับคุณสามารถเข้าไปที่
ถูกต้องค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่า search Google คำว่า ดี แท็ก เบอร์มงคลเฉพาะคุณนะครับพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็กรอกวันเดือนปีเกิดของเรากรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบก็จะมีการพยากรณ์ให้ซึ่งผมเป็นคนทำเองนะครับก็จะบอกว่าเบอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าคุณจะใช้โทรศัพท์ค่ายไหนก็ตามครับ
อา
เช็คได้ฟรีนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แท็ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับเราก็จะมีเบอร์ที่เป็นเบอร์มงคลเฉพาะคุณที่คำนวณจากวันเกิดของเราเนี่ยแนะนำมาให้อ่านะครับ
อืมดี น่าสนใจแล้วก็ได้ประโยชน์มากวันนี้นะฮะก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเอาเรื่องราวในวันนี้ไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในอีกหกเดือนที่เหลือจนกระทั่งจะสิ้นปีนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
และมาดูอีกทีมกรานะฮะหมอช้างจะมาพูดว่ามกราสำหรับปีหน้าหกเจ็ดจะเป็นอะไรยังไง
โอ้โห หกเจ็ดเนี่ย
ทำไมทำไมทำไม
ทั้งฮวงจุ้ยที่จะเปลี่ยนยุคใหม่
อ๋อ
ทั้งเข้าปีมังกร ทั้งเหตุการณ์ที่ยี่สิบปีจะมาครั้งหนึ่ง
โอ้โฮ
ทั้งประวัติศาสตร์หน้าใหม่
โอ๊ย
โอ้โห
เอางั้นเราทำปี หกเจ็ด วันนี้เลย
ไม่ยัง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 วันนี้ต้องขอขอบคุณครับหมอช้างทศพรศรีตุลาขอบคุณมากคร
อ่ะ ขอบคุณครั
บั
บ
พบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ